หลังจากที่เด็กๆดูคลิปวิดีโอจบแล้วนะลูก เด็กๆไปหยิบหนังสือสังคมศึกษาขึ้นมาเลยค่ะ วันนี้คุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัดในหนังสือเล่มนี้นะคะ เล่มสังคมศึกษา เสร็จแล้วให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ หน้านี้ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เห็นไหมคะ อ่า เด็กๆเจอยัง มีเลขหนึ่ง เลขเก้า แล้วก็เลขสี่ อย่างนี้ อ่ะ เจอยังคะ ถ้าเจอแล้วหน้าตาจะเป็นอย่างคุณครูแบบนี้ อ่ะ ถ้าเด็กๆเจอแล้วให้เด็กๆดูที่ข้อ หนึ่ง ข้อนี้นะลูก ข้อหนึ่งนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟัง อ่ะ ลูก อ่ะ กิจกรรมประวัติความเป็นมาของตนเองและครอบครัว นักเรียนดูข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์เขาบอกว่าให้นักเรียนนำคำที่กำหนดให้จำแนกลงในตารางข้อมูลของตนเอง และข้อมูลของครอบครัวให้สัมพันธ์กันและตอบคำถาม อ่ะ เถิบลงมาเด็กๆดูในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ สี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้เห็นไหมคะ อ่า จะมีคำเยอะแยะไปหมดเลย เขาบอกว่าให้เราอะเอาคำต่างๆเหล่านี้ลงมาเติมในช่องข้อมูลสองช่องนี้ ข้อมูลช่องนี้ก็คือข้อมูลของตนเอง ส่วนข้อมูลตรงนี้ก็คือข้อมูลของครอบครัว อ่ะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังนะคะ ลูกนะ เด็กๆต้องคิดตามนะคะว่าต้องเอามาเติมในข้อมูลช่องไหนถึงจะถูก อ่ะ พร้อมยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูเลยนะลูกนะ อ่ะ ดูที่อันนี้ก่อน อายุของฉัน อายุของฉันเป็นข้อมูลของใครคะ เป็นของเราหรือว่าเป็นของครอบครัวลูก อ่ะ ข้อนี้เดี๋ยวคุณครูเฉลยให้ดูหนึ่งข้อก่อนนะคะ อายุของฉันก็คือข้อมูลของตนเอง เดี๋ยวคุณครูก็จะเอาคำตรงเนี้ยลงมาเติมในช่องนี้ อายุของฉัน อ่ะ เด็กๆต้องเขียนตัวเล็กๆนะลูก เดี๋ยวจะไม่พอนะคะ อ่ะ เด็กๆฝึกเขียน เขียนให้เป็นระเบียบให้สวยงามนะคะ อายุของฉัน อ่า เสร็จแล้ว ต่อไปเด็กๆดูต่อลูก จำนวนสมาชิกในบ้าน จำนวนสมาชิกในบ้านเป็นของใครคะ ของตนเองหรือของครอบครัว อ่า ให้เด็กๆลงเติมช่องข้อมูลให้ถูกต้อง ต่อไปเลขประจำตัวนักเรียน เป็นของใคร เลขประจำตัวนักเรียนของเราหรือของครอบครัวคะ หมายเลขโทรศัพท์บ้าน เป็นของใครลูก หมายเลขโทรศัพท์บ้าน เป็นข้อมูลของตนเองหรือข้อมูลของครอบครัว อ่ะ เด็กๆคิดตามไปเลยนะลูกนะ ต่อไปชื่อนามสกุล ชื่อนามสกุล อ่ รายได้ของครอบครัว รายได้ของครอบครัวเป็นของใครคะ ของเราหรือของครอบครัว ถ้าได้คำตอบแล้วเด็กๆเขียนลงไปเลย ต่อไป ศาสนาที่นับถือ ศาสนาที่เรานับถือเป็นข้อมูลของใคร ของเราหรือของครอบครัว เหตุการณ์สำคัญของครอบครัว เหตุการณ์สำคัญของครอบครัวเป็นของใครคะ ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่าเหตุการณ์สำคัญของครอบครัว เด็กๆเติมให้ถูกนะ สองช่องนี้เป็นของช่องไหนนะคะ เสร็จแล้วงานวันนี้ง่ายไหมลูก ง่ายๆเอง ง่ายนิดเดียวเอง อ่ะ ถ้าเด็กๆเสร็จแล้วทำอะไรต่อ จำได้ไหม อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วเด็กๆต้องเขียนชื่อ อ่ะ วันนี้คุณครูจะให้เขียนชื่อด้านล่างเลยลูกตรงนี้ได้เลยนะคะ เขียนชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อ อ่ะ เด็กชาย เด็กหญิง เด็ก อ่ะ ก็เขียนไปนามสกุล เลขที่ อย่าลืมนะลูกเลขที่ อ่า เลขที่เท่าไหร่ เสร็จแล้วทำยังไงต่อ ให้เด็กๆถ่ายภาพ ถ่ายให้เต็มหน้าเลยนะคะ ให้เห็นงานวันนี้ข้อที่หนึ่งกับให้เห็นชื่อตรงนี้ด้วย ถ่ายเสร็จแล้วส่งเข้าอัลบั้มวิชาประวัติศาสตร์ แค่นี้เองง่ายๆวันนี้นะคะ อ่ะ เมื่อเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งคุณครูเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะให้เด็กๆพักผ่อนได้นะคะ สำหรับงานวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ